สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสมเด็จพิทยาคม สมาชิกประกอบด้วย
ดิฉันเด็กหญิงณัฐนรี ผิวผาง
ดิฉันเด็กหญิงปานนภา จันทะโสตถิ์
และดิฉันเด็กหญิงศริญญา สารจันทร์ค่ะ โดยมีคุณครูที่ปรึกษาโครงงานคือคุณครูภาณุพงษ์ พลเตชะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง
การศึกษาความหลากหลายของปลากัดท้องถิ่นและแหล่งน้ำ นำไปสู่การพัฒนาสูตรอาหารที่เหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยง เพื่อการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนค่ะ
ที่มาและความสำคัญ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์มีความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่น หนองน้ำ ลำห้วย และบ่อน้ำ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของปลากัดท้องถิ่นหลากหลายชนิด ปลากัดเหล่านี้มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และระบบนิเวศ รวมทั้งยังมีลักษณะเด่นเฉพาะที่ที่ควรอนุรักษ์ ปัจจุบันแม้ชาวบ้านจะมีการเลี้ยงปลากัดเป็นอาชีพเสริม แต่ส่วนใหญ่มักจะเน้นสายพันธุ์เชิงพาณิชย์ ทำให้ปลากัดพื้นบ้านเสี่ยงสูญหาย อีกทั้งแหล่งน้ำธรรมชาติยังถูกคุกคามจากคุณภาพน้ำที่เปลี่ยนแปลง เช่น pH ความขุ่น และสารปนเปื้อน ส่งผลต่อการอยู่รอดและการสืบพันธุ์ของปลากัด ดังนั้นการศึกษาความหลากหลายของปลากัดท้องถิ่น รวมถึงการตรวจคุณภาพน้ำในแต่ละแหล่ง จึงมีความจำเป็นเพื่อเข้าใจชนิด ลักษณะ และแหล่งที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม นอกจากนี้ชุมชนยังมีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ที่สามารถนำมาพัฒนาเป็นอาหารปลากัดเพื่อลดต้นทุน และสนับสนุนการเลี้ยงอย่างยั่งยืน การศึกษาครั้งนี้มีความสำคัญต่อการอนุรักษ์พันธุกรรมปลากัด การฟื้นฟูแหล่งน้ำ การพัฒนาความรู้ด้านการเพาะเลี้ยง และการใช้ทรัพยากรชุมชนอย่างคุ้มค่า ซึ่งช่วยให้ชุมชนพึ่งพาตัวเองได้ และสอดคล้องกับหลักการการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
วัตถุประสงค์ 1 เพื่อสำรวจและศึกษาความหลากหลายชนิด ลักษณะ และความกระจายตัวของปลากัดท้องถิ่น ในแหล่งน้ำธรรมชาติของอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ 2. เพื่อวิเคราะห์และหาปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของปลากัดท้องถิ่นในแต่ละแหล่งน้ำ 3. เพื่อพัฒนาสูตรอาหารเม็ดสำหรับปลากัดจากการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในชุมชน 4. เพื่อสร้างองค์ความรู้และแนวทางการเพาะเลี้ยงปลากัดท้องถิ่นที่ถูกต้องและยั่งยืน ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน 1. เป้าหมายที่ 6 น้ำสะอาดและสุขาภิบาล คือการสำรวจและวิเคราะห์คุณภาพแหล่งน้ำชุมชน ซึ่งส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจและแนวทางในการปกป้องและฟื้นฟูระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดในท้องถิ่น 2. เป้าหมายที่ 12 การผลิตและบริโภคที่ยั่งยืน คือการพัฒนาสูตรอาหารปลาจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการเกิดของเสีย และส่งเสริมการผลิตอาหารสัตว์น้ำที่พึ่งพาตนเองได้ 3. เป้าหมายที่ 15 ชีวิตบนบก คือการศึกษาและอนุรักษ์ปลากัดท้องถิ่นโดยตรง ถือเป็นการปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิตน้ำจืด และการฟื้นฟูระบบนิเวศน้ำ ซึ่งช่วยป้องกันการสูญพันธุ์ของสายพันธุ์ที่มีคุณค่าในพื้นที่
วิธีการดำเนินงานตอนที่ 1 การสำรวจความหลากหลายของปลากัดท้องถิ่นและแหล่งน้ำ 1. กำหนดพื้นที่ศึกษา สำรวจพื้นที่ภายในเขตชุมชน กำหนดพื้นที่แหล่งน้ำธรรมชาติในอำเภอสมเด็จจำนวน 5 แหล่ง 2. สำรวจและเก็บตัวอย่างปลากัดท้องถิ่น กำหนดจุดสำรวจ 3 จุด เก็บตัวอย่างปลากัดจากนั้นระบุชนิดและลักษณะสัณฐานวิทยาที่สำคัญของปลากัดแต่ละตัว โดยใช้คู่มือการจำแนก หาความหนาแน่นของพื้นที่ที่พบปลากัด วิเคราะห์การกระจายตัว ตอนที่ 2 ศึกษาปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของปลากัดท้องถิ่น 1. เก็บปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมของแหล่งน้ำ เตรียมตัวอย่างน้ำ ศึกษาปัจจัยทางกายภาพและเคมี วัดค่า pH วัดอุณหภูมิ วัดค่า DO วัดค่า DOC ค่านำไฟฟ้า และทดสอบความขุ่น สังเกตและบันทึกชนิดของพืชน้ำที่พบ ชนิดของสัตว์น้ำที่อาศัยร่วมกัน ตอนที่ 3 ศึกษาสูตรอาหารเม็ดสำหรับปลากัดจากการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การพัฒนาอาหารเม็ดสำหรับปลากัด 1. คัดเลือกวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร 2. นำวัตถุดิบหลักวิเคราะห์หาปริมาณโปรตีนโดยวิธีการเจลดาว 3. การทดสอบค่าความชื้น 4. การทดสอบค่าน้ำบริสุทธิ์ 5. ออกแบบสูตรอาหารเม็ดจำลอง 3 สูตร สูตรควบคุมอาหารปลากัดสำเร็จรูปที่มีจำหน่ายในท้องตลาด 6. การผลิตอาหารเม็ดค่ะ สำหรับการนำเสนอโครงงานของพวกเราในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ